สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผม วันนี้นะคะแล้วก็อยู่กันในเกมยันเดเระเช่นเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเวอร์ชั่นเก่านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยจะมีศัตรูหัวใจครบคนเลยนะคะ เออ ก็แอบงงเหมือนกันนะคะ ว่าทำไม demo เนี่ยถึงยังไม่อัปเดตตัวละครใหม่เข้ามาสักทีนะคะ เอาละครับก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเวอร์ชั่นเก่ากันนะครับโอเคก็อย่างเช่นผู้หญิงคนนี้นะคะคือใน demo เนี่ยยังไม่มีเลยใช่ไหมล่ะหวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดีเอิมได้ข่าวว่านางผู้หญิงคนนี้เนี่ยอย่าเข้าไปใกล้นางเลยจะดีกว่านะคะเพราะว่านางเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะคะแล้วก็เอิมต่อสู้เก่งด้วยนะคะโอเคครับทุกคนเราก็จะมาดูหนามหัวใจคนอื่นกันบ้างนะคะโอเคค่ะเปลี่ยนรองเท้านะคะไหนดูซิว่ามีใครบ้างนะคะเฮ้ยเหมือนฉันจะเห็นนี่เลยค่ะทุกคนผู้หญิงคนนี้คืออะไรเอ่ยคือหล่อนมายืนเฝ้ารุ่นพี่เลยอย่างนั้นเหรอไร้กาจมากๆเลยนะคะโอ้โห โอซานะก็อยู่ด้วยนะคะอือหือแล้วก็ผู้หญิงคนนี้นะคะที่มีชื่อว่า Kizana นะคะเออนางก็เป็นหนามหัวใจของเราเช่นกันนะคะเออแล้วก็มีใครอีกนะ เออหัวหน้าชมรมนี้หายไปไหนแล้วล่ะไหนดูซิว่านางอยู่ไหนนะ หรือว่าจะอยู่ข้างนอกหรือเปล่าต้องลองวิ่งหาดูนะคะ เออยู่ไหนนะเฮ้ยแล้วก็คนนี้ด้วยค่ะทุกคนนี่เลยครับหวัดดีเธอเธอเป็นหนามหัวใจของเราเหรอระวังจะตายนะ <laughs> ทำเป็นเดินชิวๆ ไหนดูซิว่ามีใครอีกบ้างนะคะรู้สึกว่าจะมีอีกหลายคนเลยนะคะก็จะมี Kizana นะคะแล้วก็ เอ ไอแก๊งนั้นมันหายไปไหนวะอ๋อแล้วก็คนนี้ด้วยค่ะทุกคนอามายค่ะ อามายหวัดดีหวัดดีค่ะคนนี้ก็เป็นหนามหัวใจของเราเช่นกันนะจ๊ะแต่เอ๊ปอหาอีกคนนึงไม่เจอว่ะเอ๊นางหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะอืม เออแล้วก็ยังมีนางพยาบาลนะคะที่เป็นหนามหัวใจของเราเช่นกันนะคะแต่ว่ายังทำอะไรกับนางไม่ได้นะคะเออแปลกไหมแอบแปลกนิดนึงนะครับไหนปอขอทำการวิ่งหาก่อนนะคะนี่เลยครับคนนี้เลย หวัดดีค่ะนางพยาบาลหวัดดีจ้าคือปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยยังไม่สามารถทำอะไรกับนางได้เลยนะเออเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคือต้องรอให้ทางเกมเนี่ยเขาอัปเดตก่อนเนาะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ด้วยค่ะเห็นปะ คือนางอยู่ข้างในเห็นไหมเออเออส่วนคนที่เหลือปอก็ยังหาไม่เจอเลยนะคะ เอโอเคครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมากำจัด Kizana ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าเราก็แอบตามหานางมานานแล้วเหมือนกันนะคะ Kizana ไฮ เออหวัดดีแอนจังเออหวัดดีค่ะ โอเค เราจะมา ทำ quest ให้
I have to write a report about one of Japan's first emperors, but there's almost no information about him online.
นางกันนะคะ อ่าฮะ
How am I supposed to write a report about this guy if there's only like one paragraph about him on Hyapedia?
อ่าฮะ
This is seriously stressing me out. What am I supposed to do if the internet fails me?
ได้สิก็เป็น quest หนังสือเหมือนเดิมนะคะทุกคนโอเคครับเอิมเขาบอกว่าตัวละครที่ยังไม่มีเนื้อเรื่องเนี่ยมักจะเป็น quest หนังสือใช่ไหมเออพอจำได้นะคะเออแล้วก็มีสภานักเรียนนะคะที่เป็นหัวหน้าใหญ่อะที่ว่าตอนแรกนางอยู่ในจออะอ๋อนี่ไงพอเจอละสวัสดีค่ะ หู เธอใช่ไหมที่อยู่ในจอน่ะใช่แล้วฉันเองน่ะมีอะไรเหรอแอนจังก็ไม่มีหรอกนะเพียงแต่ว่าฉันน่ะเพิ่งจะเคยเห็นเธอเป็นครั้งแรกน่ะอืม อืมโอเคครับทุกคน มาเราก็แวะไปเอาหนังสือให้นางแล้วนะคะเรารีบไปส่งนางกันดีกว่าค่ะ Kizana ฉันมาแล้ว นี่เอาไป
Oh my god.
โอ้ my god ขอบคุณนะยันจัง
I'm so accustomed to using the internet.
เอิมเราก็ทำการซื้อใจ Kizana เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเราเนี่ยอืมจะฆ่านางด้วยวิธีไหนดีนะ ถ้าเราเขียนจดหมายหานางล่ะจะได้ไหมเอ่ยมาเรามาลองดูกันนะครับไม่น่าได้นะเออดูสิ อ่านี่ไง Kizana นะคะไม่มีล็อกเกอร์ว่ะเห็นปะก็คือยังไม่ได้นะคะแย่อะเศร้าจุง ไม่เป็นไรค่ะเอาเป็นว่าเราจะขึ้นไปฆ่านางด้วยวิธีที่ค่อนข้างโหดร้ายแล้วกันนะคะเอิมเราจะวิ่งขึ้นไปที่ชั้นสามค่ะเพื่อไปที่ห้องวิทยาศาสตร์นะครับโอเคเลยชั้นสามชั้นสาม ชั้นสามอยู่ คือเราเนี่ยต้องการไขควงนะคะทุกคน ไขควงอยู่ไหนคะฉันต้องการเอามาฆ่าคนน่ะ <laughs> อืมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะได้มาลิ้มรสในการฆ่าหนามหัวใจคนใหม่สักทีนะคะเพราะว่าเราเนี่ยก็ฆ่าโอซานะมาตลอดแล้วนะคะต้องเปลี่ยนคนฆ่าบ้างนะคะ เฮ้ย ตรงนี้ไม่ได้ค่ะคนเยอะเกินไปนะคะ เอต้องรอก่อนนะคะทุกคนออกไปสิคะลุงพี่จะเข้ามาทำไมเนี่ยเฮ้อออกไป เฮ้ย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 อย่านะอย่านะโอเคค่ะ มา ฉันต้องการสิ่งนี้ค่ะมันคือ ไขควงโอเคครับเราก็ได้มาแล้วนะคะอันดับต่อไปทุกคนเราต้อง ลงไปเรียก Kizana นะคะให้วิ่งตามเรานะคะมาอ๋อนี่ไง เอว่าแต่หัวหน้าชมรมนี้เขาหายไปไหนนะ หวัดดีสุดหล่อค่ะหวัดดีครับโอเคทุกคน Kizana หวัดดี อันนี้คืออะไรวะเนี่ยคือเกมบั๊กเหรอ มา เราก็ จะบอกให้นางเนี่ยวิ่งตามเรามานะคะเออรบกวนช่วยตามฉันมาได้ไหมน่ะอ๋อโอเคได้เลย งั้นดีเลยตามมาเลยจ้าอุ้ยเฮ้ยนางมาแบบคือนางตามปอมาเลยเธอนี่มันหลอกง่ายจริงๆเลยนะ Kizana แค่เราเนี่ยทำ quest ให้นางเนี่ยนางก็ตามเรามาแบบตามตื้อเลยนะคะเอาล่ะ เราจะไปฆ่านางเอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับไปกลับมาก่อนไม่นะเธอห้ามไปไหนทั้งนั้นแหละ โอเค ตามมาก่อนนะ Kizana อย่าเพิ่งไปไหนนะเราจะมาฆ่านางตรงนี้เลยค่ะก็คือเราเนี่ยเคยฆ่าโอซานะตรงนี้ใช่ไหมมาดูกันจ้ามาดูกันนะจ๊ะว่าเราจะฆ่านางได้หรือเปล่านะคะเฮ้ยอย่าหันมาดิ เอออย่าหันมาโอเค มันจะได้ผลหรือเปล่าวะทุกคนอ๋อมันไม่ได้ผลนี่หว่าเหมือนเราจะฆ่านางแบบโดยการผลักตกตึกไม่ได้นะคะทุกคน เอ งั้นเราควรฆ่านางยังไงดีอ่ะคือควรแบบเอาเอาไขควงฆ่าเลยใช่ไหม มา ลาก่อนนะ Kizana ฉันขอโทษล่ะ เออเรียบร้อยทุกคนค่ะเฮ้ย ในที่สุดฉันก็ได้ฆ่าเธอแล้ว Kizana อืมวันที่ฉันรอคอยก็มาถึง ช่างสะใจซะเหลือเกิน โอ้โห โอเคทุกคน ก็สำหรับเอ่อเวอร์ชั่นเก่านะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยยังไม่สามารถอุ้มศพได้นะคะ ก็คือลากได้อย่างเดียวนะคะ เห็นปะยังกด R ไม่ได้เลยนะคะ A โอ้โห อือหือ เราไม่สามารถกำจัดศพได้ เพราะว่ามันมีไอ้ผู้หญิงคนนั้นเราเห็นปะเขายืนขวางทางเข้าอยู่นะคะ โอ้โห โคตรแย่ แต่ว่าเราเนี่ยก็คือต้องวิ่งไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะคะ เฮ้ย มีใครอยู่แถวนี้ไหมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ มีคนเห็นเลือดเหรอ เห็นตรงไหนวะ ไอ้บ้า เกมบ้าก่อ โอเค ทุกคน เราต้องสงบเสงี่ยมไว้นะคะ อย่าร้อนลน อย่า อย่าลนนะคะ โอเคครับ เราจะวิ่งลงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อความ โอ้ยโอ้ยมีคนอยู่ตลอดเลยอะออกไป ออกไปเลยนะ ลงอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเห็นฉันเด้อ เฮ้ยเฮ้ยอือหือตอนนี้ ตอนนี้คือแบบไม่ทันแล้ว ต้องรีบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเห็นฉันนะ อย่าเห็นฉัน ไม่เอา ไม่เอา โอเค เรารีบมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่า เฮ้ย อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวดีกว่า ไม่ได้นะเนี่ย โอเคครับ โอเค สดชื่นแล้วน่ะ ทีนี้เนี่ยก็จะไม่เหลือรอยเลือดให้ทุกคนเห็นแล้วจ้า นี่แล้วก็จะมาแวะเปลี่ยนท่าเดินนะคะ เอาเป็นท่าแบบชิลๆดีกว่านะคะทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ เจอศพแล้วเหรอ ฮะ เจอได้ไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนเขาเจอศพได้ไงอ่ะ เอิมแล้วคือ คือเราเนี่ยต้องเอาชุดนะคะ ซ่อนไว้แถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เฮ้ยเขาเจอศพได้ไงอ่ะ ไม่เข้าใจเลย เฮ้ย ขี้โกง เขาคือปออ่ะมั่นใจว่าไอ้มุมนั้นน่ะ จะต้องไม่มีใครเห็นศพแน่นอนเว้ย เฮ้ยนี่ไง มีคนเห็นศพด้วย อ่ะ
It can't be.
เอ้า เห็นได้ไง วะ
This is a tragedy. Why would anyone do this? I'll call the police
สวยแล้ว
There's been a death at Akademi High School. We need help right away.
เอิ่ม รุ่นพี่คะ ไม่ทราบว่า คือปอจำได้ว่ารุ่นพี่คนนี้เนี่ยเขาเดินอยู่ข้างล่างใช่ไหม แล้วเขาเห็นศพได้ไงอ่ะ คือปอว่าเกมมาแอบบั๊กนะเนี่ย ทุกคนเกมบั๊กแน่เลยอ่ะ คือนางไม่น่าเห็นศพนะเว้ย งงว่ะ งงเด้อ โอเค ไหนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาไม่เฝ้าแล้วว่ะ ถ้าในเมื่อไม่มีใครเฝ้าทางเข้าแล้วเนี่ย ก็เป็นทางสะดวกของเรานะคะ เราจะรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำนะคะ เพื่อเอาชุดเนี่ยไปเผาทิ้งค่ะ ฟึบ โอเค เฮ้ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถึงต่อให้เขาเนี่ยจะเห็นศพของ Kizana นะคะ แต่ว่าเขาก็คงจับเราไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอเคครับ ทำการโยนทิ้ง แล้วก็ทิ้งหลักฐานค่ะ ฟึบ ก็แค่นี้แหละ นี่ เรียบร้อย ก็แค่นี้แหละ <laughs> ไม่มีใครจับฉันได้หรอกนะ เข้าใจไหมฮึ ฮึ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  โอเค แล้วเราก็เหลือ แต่
What do you need?
เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
Pleasure.
มา ตอบเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนในห้องน้ำเหมือนเดิมค่ะ ก็แค่นี้แหละค่ะทุกคนก็คือเสร็จแล้วเว้ย ง่ายๆเลยค่ะ ฟรึบ นี่ เปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แค่เนี้ยก็เสร็จแล้วอะ <laughs> เออ ก็ไม่มีใครเนี่ยจะมาจับเราได้นะคะ เพราะว่าฉันเนี่ยเก่งแล้วก็แนบเนียนค่ะ เหลือแต่รอเวลาเท่านั้นนะคะ <laughs> เออ Kizana ก็ตายแล้วน่ะ เอ รุ่นพี่ รุ่นพี่หายไปไหนแล้วล่ะคะ อ๋อ รุ่นพี่ไปเข้าเรียนแล้วใช่ไหมล่ะ โอเคเลย เราก็จะไปดูรุ่นพี่กันนะคะ ว่าเขาอยู่ห้องไหนนะคะ คิดว่าน่าจะอยู่ห้องนี้นะคะ รุ่นพี่ อ้าว เออ รุ่นพี่หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ เธอ เธอเป็นอะไร เธอบั๊กหรอ อย่าบั๊กสิคะไม่ดีเลย ไม่นะ อย่าถ่ายฉันนะ ออกไปนะ อืม โห จะบอกว่าห้องที่รุ่นพี่อยู่นะคะ คือเป็นห้องของศัตรูหัวใจของเราหมดเลยนะคะ เฮ้ย ถามจริง ก็จะมีอามายนะคะ หนึ่งคนนะคะ แล้วก็มีคนนี้นะคะ นี่เลยครับ สวัสดีเธอ ไม่นะ อย่าถ่ายฉันนะ ฉันกลัวกล้องน่ะ อืม แล้วก็คนนี้ด้วยนะคะ ดูดิ โอ้ my god โอเค ทุกคน ก็ เนี่ยแหละค่ะ คือเราก็จะต้องมาหาวิธีนะคะ กำจัดทั้งหมดนี้ให้ได้เลยนะคะ แต่ว่าคนที่ค่อนข้างจะกำจัดยากเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ นี่เลยครับ คนนี้เลยค่ะ เพราะว่าได้ข่าวว่านางเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ค่อนข้างจะ ระมัดระวังตัวตลอดเวลาเลยนะคะอืมโอเคทุกคนแล้วก็รอเวลาให้ตำรวจมานะคะแล้วก็จะมาดูว่าเขาเนี่ยจะจับยันจังได้หรือเปล่านะคะเอาละ เริ่มเลย มีคนตายครับผม นี่เลย Kizana นะคะชิโนบุนะคะ เอ เห็นไหมเขาไม่เจอหลักฐานอะไรเลยนะคะ <laughs> พวกเธอนี่มันเป็นตำรวจอ่อนหัดจริงๆเลย ไม่มีทางจับฉันได้หรอกนะ <laughs> เอาล่ะครับผม ไปไปนอนกันดีกว่านะคะ วันที่หก
We feel
เฮียะ
as a result of this terrible
งานศพของ Kizana นั่นเอง
tragedy.
<laughs> ไหนดูสิ Kizana ตายแล้วเหรอโถทั้งไม่น่าเลยน่ะ <laughs> อะไรคะลุงพี่จะเอาเหรอคะโอ้โหก็คือแบบเฮ้ยนั่นไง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 คนนี้ไงนี่คนนี้ก็เป็นหนามหัวใจของเราเหมือนกันค่ะทุกคน เฮ้ยอย่ามาเด้ออย่ามาบังดิไหนดูซิขอดูโฉมหน้าของเธอหน่อยสิเธอทั้ง ในที่สุดนะคะแล้วก็สามารถกำจัด Kizana ได้สำเร็จแล้วนะคะ เอ๊ะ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 สมน้ำหน้าเธอจริงๆเลยเอาละครับผมก็สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยปอจะมาฆ่าใครก็มารอดูกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน